สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องวิปดีม
เย้
คนข้างๆดูไม่ไหวกับหนูแล้ว วันนี้มาเธียเตอร์อีกแล้ว
อีกแล้วมาบ่อยบ่อยเหมือนแบบเป็นบ้านแล้ว
ใช้คำว่าอีกแล้ว มาบ่อยกว่าอยู่บ้าน วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์ของโอตะให้ฟัง เพราะว่าพี่พิมพ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นก็ชอบชอบเปลี่ยนนะแต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซื้ออย่างเดียวค่ะมีเงินก็ซื้อไป
คำแรก คามิ พี่พิมพ์รู้ไหม
คราวนี้น่าจะเป็นคล้ายๆเมนอย่างนี้ใช่ปะ
อืมคามิก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเมนคือเราชอบที่สุดอะชอบที่สุดแต่ว่าคือเราก็ยังไปชอบคนอื่นได้ แต่ว่าคามิคือก็มีได้แค่คนเดียว
คนเดียว
หลายใจจังเลย
ก็ยังมีคนที่สุดไงที่สุดก็คือคามิไง
ใช่
แล้วก็มีคำว่าตัน
อ๋อ
ตันจะเป็นตันเลยอะแบบว่าชอบคนเดียวอะห้ามชอบคนอื่นอย่างหนูสมมติว่าหนูตันมิวสิกเงี้ยหนูจะ
อืม ไม่แต่ไปแต่
กำกบฏไปอยู่กลุ่มอื่นไม่ได้เลย
เออไม่แต่เปี่ยมก็เอ้ยไม่ใช่เปี่ยมใครวะแพ้แต่แพ้ก็ไปหลายหลายคนนะ
หนูไปคามิไงคามิสิกแต่ถ้าสมมติว่าหนูตันสิกอย่างเงี้ยหนูก็อยู่ได้แค่สิกอะ
อ๋อ
หนูจะแบบไปชอบใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบเหมือนแฟนใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเรา
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
มีเขาได้แค่คนเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เปลี่ยนได้ มันก็จะใช้คำว่าเฮน อย่างพี่แมนตอนแรกพี่แมนบอกว่าพี่แมนคามิสิก แล้วก็เฮนน้ำใส ไปเฮนเป็นน้ำใสก็คือเหมือนนอกใจ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นน้ำใส
ก็คือเหมือน
มันเปลี่ยนได้
เหมือนเปลี่ยนเมนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่าเปลี่ยน มันรู้สึกแบบเหมือนคนหลายใจ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ดีดี
ดีๆคืออะไร
ดีดีๆก็คือชอบทุกคนเลย
หายใจชิบหายเลยเนี่ย
ใครก็ได้พี่แมนนะดีๆค่ะ แพ้ก็ดีๆ
พี่อาร์มอ่ะดีดีดีเลยแหละ
คือดีๆอะแบบใครก็ได้เจอใครก็หวีดนั่นแหละเท่าที่เท่าที่ใช้เรียกกันแล้วมันก็จะมีพวก center อะไรเงี้ย center ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็คือ คนที่เด่นที่สุดในเพลงเซมบัสึก็คือคนที่ติดในซิงเกิลแล้วก็อีกคำหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่คุ้นหูก็คือเคนคิวเซ
คืออะไร
นายเห็นปะ
เออเนี่ยไม่รู้จริงไง
ไม่มีใครคุ้นจริง คือทุกคนอาจจะชอบเรียกว่า under แต่จริงๆอะทางญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเคนคิวเซก็คือเด็กฝึกที่ยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะออกมาโชว์
เหมือนคนที่ไม่ติดเซมัสึใช่ไหม
อืมคนที่ไม่ติดเซมบัสึก็คือเคนคิวเซก็คือเด็กฝึกอยู่
แต่เราก็เรียกว่า under
ใช่ คนไทยส่วนใหญ่เรียก under ซึ่งเขาคือเคนคิวเซก็เท่าที่รู้ว่าแบบว่าคนส่วนใหญ่พูดถึงกันก็จะประมาณนี้ อีแล้ว
ออกทะเลไปละ
เออสุ่มเมื่อเปิดอะ
เรามาเบียนเราเรามา theater เราก็ซื้อน้ำอีกแล้ว แล้วเราก็ซื้อ
ไม่คาเฟ่ดิ
เออเรามาคาเฟ่
คาเฟ่กับ theater ติดกันใช่ไหมมาคาเฟ่ก็ได้อะเปิดแผ่นรองแก้วกันดีกว่า
แพรไม่เลือกอ่ะ
ไม่เลือกต้องเปิ
แพรต้องเลือกแพรต้องเลือกเว้ยมันต้องเลือก
ด
ถ้าได้ถ้าได้มิวสิกค่อยมาแลกกัน
พี่เลือกอะอะไรเหลืออันหนูอะ
อ่ะ พี่เลือกเลย
ขวาร้ายซ้ายดี เอาซ้าย
ซ้ายพี่อะขวาหนู
เออ
มือสั่นค่ะช่วยด้วยเปิดกี่ทีก็ไม่ชิน
เดี๋ยวเอาให้กล้องดูก่อน แป๊บหนึ่งรอพิมพ์ก่อนไม่เห็นของพิมพ์ไม่เห็น เออ เอาขึ้นมาเลย โอ
พี่ผี
โอเค โอเค
เจนนิดอีกแล้ว
หนูลูก หนูออกมาสองใบแล้วลูก สงสารใจพี่ที เจ็บค่ะหลังหักดังเปาะ
เจนนิดอีกแล้ว ทุกคนคะเจนนิดอีกแล้ว
ทุกคนเห็นข้างล่างหนูไหม
สงสัยต้องโอจีเจนนิดแล้วเนี่ย
เจนนิดอีกแล้วค่ะ ไม่เว้ยประเด็นคือพี่พีมันได้เจนนิดบ่อยมากเลย
น้องลูก หนูไม่ต้องออกบ่อยขนาดนี้ก็ได้ ไม่ได้โอชิ โอชิแต่ว่าไม่ได้คำนี้ ออกบ่อยขนาดนี้ถ้าเป็นมิวสิกสองใบจะดีใจมากเลยค่ะ เจ็บอะเหมือนหลังหักเลยอะ
เจนนิดอีกแล้วอ่ะ ครั้งที่แล้วก็เจนนิดเอาจริงๆได้ค่ะเจนนิดมาสามรอบทุกเวอร์เลยอะทุกเวอร์เปิดมาต้องเป็นเจนนิดจริง
ทำไมแพ้ทำหน้าเศร้าอ่ะ
All around me are familiar faces, worn out.
ไม่ไหวแล้ว
ๆ ก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะคะทุกคน สงสารเนาะแหม
ดูตังค์ก่อน
เดี๋ยวนะ
อีกแล้วอะอีกแล้วอะ
เออ
ไม่ยอม เนี่ยทุกคนอีกแล้ว ครั้งที่แล้วมา
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะคือใจง่ายมากนะเว้ยจริงๆ
หนู
เหลือตังค์กลับบ้านมันนะลูก
ยังเหลือเหลือแบงค์ห้าร้อยไม่ยอมแตกสักที
ในบัญชีเหลือเท่าไหร่ฮะ
สามพัน
อ๋อ
ไป open house มชก็ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวมา อะไรก็ได้ไม่ให้จิ๊บก็ได้จิ๊บหนูลูกหนูออกบ่อยเกิน
อ่า เดี๋ยวก็โดนถล่มอะ
สักพักเป็น SSR จิวเนี่ยทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปคามิจิ๊บเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนไปซื้อน้ำได้ยินคนในร้านเขาพูดประมาณว่า คนที่มาคาเฟ่อย่างเงี้ย คือมันก็มีคนไปร้องเรียนว่ามาเราไม่ได้นั่ง แล้วเขาก็บอกว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะบางคนมาแล้วคือนั่งนาน
เหมือนเห็นอะ
ดูดูก่อนดูก่อน จิ๊บเหรอ เจ็บนะ
อ้าวยังยังแป๊บหนึ่ง
หนูขาย หนูขายหมดกองนี่เลยค่ะ หมดหน้าตักเจ็บอะ
ห้าใบนี้เท่าไหร่คะ
ขอคืนทุนก็พอตอนนี้จริงๆ ใครใครคำใครคำนี้ไข่มุก
มันกินหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงยังกินได้นะ เมื่อกี้พูดถึงไหน พูดถึงว่า มาแล้วแบบไม่ได้นั่งมีคนไปร้องเรียนอะไรอย่างนี้ จริง ๆ ก็คือคิดว่าในใบอะมันก็มีเขียนอยู่ว่านั่งได้แค่เก้าสิบนาท
เก้าสิบนาทีต่อหนึ่งใบเสร็จ
ี ต่อหนึ่งใบเสร็จ
เรานั่งมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่ถึงเก้าสิบนาทีมันตั้งนานนะ
เรามีสองใบแล้ว เรามีสองใบใบเสร็จอะมีใครรับซื้อไหมคะ น้องขายค่ะ ขาย ทั้งหมดนี่สองร้อย
ยังไม่ได้ต้นทุนคืนเลยอะพูดถึงว่ามาแล้วไม่มีที่นั่งก็คือคาเฟ่อะโดนร้องเรียน ดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกๆคนน่ะ เข้าใจหน่อยว่าบางคนมาก็อยากมานั่งบ้าง อยากมาแบบมานั่งเอาบรรยากาศบ้างอะไรอย่างงี้ เพราะในใบเสร็จมันก็เขียน
เหมือน เหมือนเราตอนแรกอะ
เออตอนแรกมาไม่ได้ไม่มีที่นั่งเลย ต้องไปหาเปิดแถวอื่น
คือแบบลุกให้คนอื่นนั่งบ้าง มาก็แบบมาตามจำนวนคนก็เอาแค่เก้าอี้ตามจำนวนคนไม่ต้องเอามาเพิ่มเอามาก่ายขามาวางของไม่ต้อง <laughs> ขอร้อง ไม่ดราม่าแต่อยากให้เข้าใจบางคนที่แบบมาแล้วมันไม่มีที่นั่งอ่ะ คือบางคนอาจจะมาไกลนานๆทีมา ก็อยากจะมานั่งเอาบรรยากาศบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้
อย่างมาจากพิษณุโลกค่ะ พิษโลก พิษโลก
เนี่ยค่ะ
ห้าใบแล้วค่ะ
ยังมีออนอยู่นะคะ แต่ออนของของน้าขายไม่ได้
ขายนะไง
ไม่ใช่นะ
น้าเป็นคนจ่าย
อ๋อ
ขายน้านี่น่าจะบาปอีกนะรบกวนรักษาตาม
กด
ตามตามกฎเออเก้าสิบนาที
แม่งโคตรออกทะเลแล้วเลย
ก็ก็พูดถึงนี่ไง
อ้าวก็พูดถึงคาเฟ่
โอเคโอเคโอเค
เก้าสิบนาทีคือมันนานมากเลยนะ ชั่วโมงครึ่งอะนั่งอะไรกันนักหนา พอแล้วครึ่งชั่วโมงก็นั่งพอแล้ว
เออลุกดีแพรลุกลุกลุก
แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย